ยืนหน้าบ้านเห็นเตามีคนมาแย่ง ร้านอาหารยกเตามาวางหน้าบ้าน คนเห็นเตามาแย่งกิน เตาไฟตรงกับประตูครัว มีวิธีแก้ไขไหม อันนี้เป็นความรู้อย่างหนึ่งครับ ในตำราเขียนว่า ยืนอยู่หน้าห้อง มองเห็นเตา มีปัญหาเปล่าครับ ตำรามันเขียนอย่างนี้ครับ ยืนอยู่หน้าบ้าน มองเข้าไปในบ้าน เห็นเตาครัว จำไว้นะครับยืนอยู่หน้าบ้านแปลว่าคนนอกบ้านมาเห็นเตาเรา เขาจะมาแย่งกิน แต่ถ้าคุณเข้ามาในบ้านแล้ว หันไปทางซ้ายเป็นประตูห้องครัว แล้วมองทะลุไปเห็นเตา ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวนี้เวลาอ่านหนังสือฮวงจุ้ยนะครับ กลางวันอ่านกลางคืนคิด หลับแล้วก็ฝันวิตกกังวล เป็นโรคจิตครับ นั้นไม่เป็นครับให้จำทีเดียว ยืนหน้าบ้านเห็นเตามีคนมาแย่ง ร้านอาหารยกเตามาวางหน้าบ้าน คนเห็นเตามาแย่งกิน แล้วคุณเป็นร้านอาหารจะจัดโชว์เตาไหม คุณบ้านอยู่อาศัยจะเอาเตามาโชว์ไหม เพราะนั้นแบ่งแยกครับ ว่าคุณทำอาชีพอะไรอยู่ อาชีพร้านอาหารต้องการให้คนเข้ามากินเยอะๆ ก็เอาเตาออกไปวางข้างหน้า บ้านอยู่อาศัยเอาเตามาซ่อนไว้ข้างใน นะครับนี่คือประเด็นดังนั้นไม่ต้องกลัว ถ้าเจอปัญหานี้ให้ย้ายประตู แต่ถ้าอยู่ในบ้านแล้วคนเข้ามาในบ้านก่อนถึงเห็น ไม่มีปัญหาครับ แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาเราทำห้องรับแขกแขกมานั่งแล้ว มองทะลุไปเห็นเตาเรากำลังทำกับข้าวด้วย นี่ครับ แขกภายในเจอก็เป็นครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ